สวัสดีครับ FC นะครับและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC ที่ติดตามใบบุญอยู่นะครับนะก็ผมเพิ่งเลิกจากงานมานะครับแล้วก็เดี๋ยว ผม ซื้อกล้วยนะครับซื้อกล้วยมาฝากใบบุญนะครับเนาะก็ซื้อมา25 บาทนะครับนะ25 บาทก็ลองไปแอบดูว่าใบบุญนอนแล้วหรือยังนะครับนะก็เดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อนนะครับต้องเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เปิดไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าใบบุญนอนแล้วเราก็ จะไม่ให้น้องกินแล้วนะครับเพราะว่าจะให้เขานอนเลยนะแต่ถ้าเขาร้องเราก็จะให้กินนะครับลองเปิดดูนะครับ แอบดู ใบบุญ ดูเขานอนนะน่าสงสารมากเลย ใบบุญนอนแล้วนะครับ FC ก็ไม่อยากจะกวนน้องนะครับเดี๋ยวจะ น้ำนะครับน้ำขวดหมดแล้วน้ำขวดหมดแล้ว ใบบุญนอนห่มผ้าห่ม อันนี้ เดี๋ยวกระดิกหางอยู่นะครับกระดิกหางอยู่ กระดิกหางเราไม่รบกวนเขาแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาน้ำมาเพิ่มให้เขานอนดีกว่านะ สงสัยวันนี้คงไม่ได้กินกล้วยแล้วคงเหนื่อยแล้ว เนาะ ก็ สงสารมากเลย เอานอนเถอะลูกนอนนะครับนอนนะ นอนนะพ่อไม่กวนแล้วนะพ่อไปแล้วนะ ครับ ไปเนาะนอนนะบ๊ายบายนะครับ นอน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 โอเคบ๊ายบายไปแล้ว นอนนะ นอนนะไม่กวนแล้ว ฝันดีครับ ฝันดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อแพมเพิร์สแล้วพ่อปล่อยออก นะครับนะ มาเล่นกัน โอเค ใบบุญครับ นอนนะลูกนอนนะ โอเคฝันดีครับฝันดีครับบ๊ายบาย